สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาลำโพงปาร์ตี้ตัวเด็ดๆ แบบว่าตัวจบสักตัวหนึ่งนะ วันนี้แหละเราจะมาเจาะลึกกันเลยกับเจ้า Sony SRS XV แปดร้อย ครับ เราจะมาดูกันให้รู้ไปเลยว่า มันจะสมกับคำว่าขุมพลังปาร์ตี้ครบเครื่องที่เขาลือกันหรือเปล่า เอาละครับคำถามสำคัญเลยนะ ที่เป็นเหมือนหัวใจหลักของการคุยกันวันนี้เลย ก็คือในโลกของลำโพงปาร์ตี้เนี่ย อะไรมันสำคัญกว่ากันแน่ ระหว่างเบสที่มันต้องตึบๆก็หึมๆ กับเสียงที่มันคมชัด สมดุลทุกย่านเสียง อืม ซึ่งอันนี้แหละเป็นประเด็นที่คนถกกันเยอะมากในรีวิวเลยนะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะเด่นไปทางไหน โอเค มาเริ่มกันที่ศึกแรกกันเลย คือจะให้พูดถึง XV แปดร้อย เดี่ยวๆ เนี่ย มันก็คงไม่ได้ภาพที่ชัดเจนเท่าไหร่จริงไหมครับ เพราะว่าในตลาดเนี่ยนะ มันมีคู่แข่งที่แบบโหสมน้ำสมเนื้ออยู่เหมือนกัน และนี่ก็คือศึกที่หลายคนจับตามองเลยแหละครับ และนี่ก็คือผู้ท้าชิงในวันนี้ครับ Sony SRS XV แปดร้อย หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียว แล้วคู่ชกตัวสำคัญที่มักจะถูกจับมาขึ้นเวทีเทียบกันตลอดเลยเนี่ย ก็หนีไม่พ้นเจ้า JBL Party Box สามร้อยสิบ นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า สอง ตัวนี้มีดีคนละอย่าง มีจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกันแบบชัดเจนมาก ทีนี้แหละครับ เราจะมาเข้าเรื่องที่เป็นประเด็นดราม่าที่สุด คือเรื่องเสียง มันคือปรัชญาในการทำเสียงที่แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลยระหว่างสองค่ายนี้ เริ่มจากฝั่งที่บอกว่าเบสต้องมาก่อน อย่างความเห็นเนี้ยเขาบอกชัดเลยว่า ผมต้องการเบสมากกว่านี้ จบเลยสำหรับผม คือมีคนกลุ่มใหญ่เลยนะครับที่มองว่าลำโพงปาร์ตี้อ่ะหัวใจของมันก็คือเบสที่มันต้องหนักต้องตึบต้องกระแทกกระทั่น ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าคู่แข่งเขาทำจุดเนี้ยได้โดดเด่นจริง ๆ แต่ในทางกลับกันมันก็มีอีกเสียงหนึ่งครับ อย่างความเห็นนี้บอกว่า ถ้าเอามาเทียบกันข้างๆเลยนะ คุณภาพเสียงกับความคมชัดของ Sony จะทำให้ทึ่งไปเลย นี่แหละครับ คือฝั่งที่เชียร์ Sony เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย คุณภาพเสียงโดยรวมสิที่สำคัญ ความคมชัด ความเคลียร์ของเสียงต่างหากซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดแข็งของ Sony เขาเลย ที่ให้เสียงมันจะมีความสมดุล ฟังสบายหูกว่า แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้เสียงของ Sony มันเป็นแบบนั้น เบื้องหลังมันก็คือเทคโนโลยีข้างในนี่แหละครับ เขามีวูฟเฟอร์ที่เรียกว่า X Balance อยู่ สอง ตัวเลยนะ คือปกติวูฟเฟอร์มันจะกลมๆ ใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันเป็นทรงเกือบๆสี่เหลี่ยม เพื่ออะไร ก็เพื่อเพิ่มพื้นที่หน้าตัดให้มันเยอะขึ้น ผลก็คือเบสที่ได้มันจะทั้งลึก และยังคงความชัดเจนเอาไว้ได้ ยังไม่หมดนะ ยังมีtweeter หรือลำโพงเสียงแหลมอีกตั้ง ห้า ตัวเนี่ย ช่วยให้เสียงมันกระจายไปได้ทั่วถึงจริง ๆ และไอ้ที่เขาโฆษณาว่า Omnidirectional Sound เนี่ยมันคืออะไร มันก็คือการเอา tweeter สอง ตัวจาก ห้า ตัวเมื่อกี้ ไปไว้ข้างหลังครับ แล้วยิงเสียงสะท้อนขึ้นไปด้านบน ภาพที่เกิดขึ้นก็คือเสียงมันจะฟุ้งกระจายไปทั่วทั้งห้องเลย ผลลัพธ์ก็คือไม่ว่าจะยืนอยู่มุมไหนของงานปาร์ตี้เนี่ย ก็จะได้ยินเสียงที่เคลียร์ชัดเจนเหมือนกันหมด เจ๋งดีนะ เอาล่ะ พักเรื่องเสียงกันไว้แป๊บหนึ่ง เพราะว่าเจ้า XV แปดร้อย เนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่เรื่องเสียงอย่างเดียวครับ มันมีความสามารถอื่นอีกเยอะแยะเลย ฟีเจอร์เด็ด ๆ ที่ทำให้มันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ลำโพงเปิดเพลงธรรมดาธรรมดา ฟีเจอร์แรกที่น่าสนใจมากเลยก็คือ ที วี Sound Booster ง่ายๆเลยครับ แค่เราเอาสาย Optical ที่เขาให้มาเนี่ยนะ ไปต่อเข้ากับทีวี แค่นั้นแหละ ลำโพงตัวนี้ก็จะกลายร่างเป็น soundbar ขนาดยักษ์เลย มันจะช่วยอัปเกรดเสียงทีวีเดิมๆ ให้เบสมาเต็ม แล้วก็สร้างมิติเสียงที่มันโอบล้อมมากขึ้น คือดูหนังเล่นเกมมันจะคนละ feeling เลยล่ะครับ แล้วถ้าใครเป็นสายดนตรีสายร้องเพลงนะ ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน เพราะเขาให้ช่องเสียบมา สอง ช่องเลย ช่องหนึ่งสำหรับไมค์อีกช่องสำหรับกีตาร์ คือมันเปลี่ยนตัวเองเป็นแอมป์ขนาดย่อมๆได้เลยนะ จะเอาไปเล่นเปิดหมวกเล็กๆ หรือจะจัดปาร์ตี้คาราโอเกะในบ้านเนี่ยจบในตัวเดียวเลย แต่เดี๋ยวก่อน ไฮไลท์ของสายคาราโอเกะมันอยู่ตรงนี้ครับ ฟีเจอร์ที่หลายคนบอกว่านี่มันคือตัวเปลี่ยนเกมชัดๆ คือมันสามารถปรับคีย์ของเพลงได้ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ปรับคีย์เพลงให้สูงขึ้นหรือต่ำลงได้จากปุ่มบนลำโพงเลย คือเพลงไหนที่คีย์มันสูงไป ต่ำไปสำหรับเรา ปัญหานั้นจะหมดไปโหอันนี้คือดีมากจริง ๆ โอเค นอกจากฟีเจอร์สนุกๆ แล้ว เรามาดูเรื่องการใช้งานในชีวิตจริงกันบ้างดีกว่า พวกความทนทาน ความสะดวกสบายต่างๆ ซึ่งเขาก็คิดมาดีเหมือนกันนะ เรื่องแบตเตอรี่นี่คือหายห่วงเลย เขาเคลมว่าใช้งานได้ยาวๆ สูงสุดถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมง โอ้โห เปิดกันได้ข้ามวันข้ามคืน แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือมันมีระบบชาร์จเร็วด้วยนะ คือถ้าแบตหมดเกลี้ยง ขอเวลาแค่ สิบ นาที เสียบชาร์จปุ๊บ เอาไปเปิดต่อได้อีก สาม ชั่วโมง โอ้โห อันนี้คือช่วยชีวิตได้เลยในสถานการณ์คับขัน แล้วเรื่องกันน้ำล่ะ ตัวนี้ได้มาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ ครับ ถ้าถามว่ามันคืออะไร ก็คือมันกันน้ำสาด น้ำกระเซ็นได้จากทุกทิศทางเลย แต่มีข้อแม้นิดนึงนะ ว่าต้องกันเป็นการวางลำโพงในแนวตั้ง เพราะถ้าเราจับมันวางแนวนอนปุ๊บ มาตรฐานมันจะลดลงมาเหลือแค่ ไอ พี เอ็กซ์ สอง นะครับ อันนี้ต้องรู้ไว้ ถ้าให้พูดแบบบ้านๆเลยก็คือ สมมุติเราจัดปาร์ตี้ริมสระแล้วมีคนกระโดดน้ำตุ้ม น้ำกระเด็นมาโดนลำโพง อันเนี้ยสบายมาก ไม่ต้องกังวลเลย แต่ย้ำว่าต้องปิดฝาปิดพอร์ตด้านหลังให้สนิทก่อนนะครับ และที่สำคัญคือมันกันน้ำกระเด็นนะ ไม่ใช่กันน้ำแบบเอาไปจุ่มลงสระได้ อันนั้นพังแน่นอนครับ เห็นตัวใหญ่ ๆ แบบนี้น้ำหนักก็ไม่เบานะครับ สิบแปดจุดห้า กิโล แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องการขนย้ายเลย เพราะมันมีหูหิ้วมาให้จับถนัดมือ แล้วก็มีล้อลากในตัวด้วย feel เหมือนลากกระเป๋าเดินทางเลยครับ สบาย ๆ มาถึงเรื่องการเชื่อมต่อกันบ้าง อันนี้คือจัดเต็มมาเลยครับ จะต่อผ่านบลูทูธ ห้าจุดสอง ก็ได้ จะเอาเพลงใส่ Flash Drive มาเสียบช่อง ยู เอส บี ก็ได้ หรือจะคลาสสิกหน่อย ต่อสาย AUX สามจุดห้า มิลก็มีช่องมาให้ แต่ที่เด็ดสุดๆสำหรับสาวก Sony ก็คือฟีเจอร์ Party Connect ครับ ที่มันสามารถเชื่อมต่อกับลำโพง Sony ตัวอื่นๆ ที่รองรับฟีเจอร์นี้ได้พร้อมกัน สูงสุดถึง ร้อย ตัว คิดดูสิครับว่าเสียงมันจะกระหึ่มขนาดไหน เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่เราดูรายละเอียดกันมาทั้งหมด ทีนี้เราจะมาสรุปกันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยว่า ตกลงแล้วลำโพงตัวนี้มันเหมาะกับใครกันแน่ สรุปง่ายๆ แบบนี้เลยครับ Sony เอ็กซ์ วี แปดร้อย เนี่ยจะเป็นลำโพงที่ใช่ ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเสียงที่มันเคลียร์ๆใสๆ ฟังสบายๆ เสียงร้องชัดๆ หรือถ้าจะเอาไปใช้ดูหนังต่อกับทีวีบ่อยๆ ไอฟีเจอร์ ที วี Sound Booster เนี่ยคือดีมาก และถ้าเป็นสายคาราโอเกะตัวยงนะ ไอฟีเจอร์เปลี่ยนคีย์เพลงนี่คือสุดๆ แล้ว และแน่นอน ถ้ามีลำโพงโซนี่ตัวอื่นอยู่ที่บ้านแล้ว อยากจะต่อพ่วงกัน อันนี้คือใช่เลย แต่ในทางกลับกันอาจจะต้องมองตัวเลือกอื่น ถ้าหากว่าโจทย์หลักในชีวิตคือเบส ขอเบสหนัก ๆ ไว้ก่อนแบบบ้านสะเทือน หรือถ้าชอบไฟปาร์ตี้ที่มันวิบวับอลังการดาวล้านดวง แล้วก็ถ้าต้องการพอร์ต audio เอาไปต่อกับลำโพงยี่ห้ออื่น อันนี้ เอ็กซ์ วี แปดร้อย จะไม่มีให้นะครับ สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่คำถามแรกที่เราคุยกันนั่นแหละครับ ว่าเราจะเลือกอะไร ระหว่างศิลปินที่ให้ความบันเทิงได้แบบรอบด้าน ครบเครื่อง ดูหนังฟังเพลง ร้องคาราโอเกะ หรือจะเลือกแชมเปี้ยนโลกด้านพลังเบสที่ไม่มีใครกล้าเถียง อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับปาร์ตี้ของเราคำตอบสุดท้ายก็คงต้องอยู่ที่แต่ละคนแล้วล่ะครับ